สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมนะ วันนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกุดไหนะครับผมนะ อ่างวดที่แล้วมาขอได้ขอเฮ้ยนักวาน งวดที่แล้วเขาได้มาขอบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไปเลยงวดที่แล้วได้มาขอบ่
มาขออยู่ครับแต่ว่ามันบ่เข้าแม่ท่านผู้ชม
แต่ว่าเขา บ่เป็นหยัง
เนาะ จังใดก็
เอ้า แต่ว่าถ้าว่าบ่เขาบ่
แม่น
กักจกปิงปองเลขไหเขาไว้ล่ะ
ได้ตัวใด
ว่ามันเลขไหมือล่วงเขาไปแล้วเขาอยู่
โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมเนาะ มันก็เป็นของธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะคือ
อืม อืม
ความทุกข์ความยากเฮานี่ก็เหมือนพายุพายุแหละเวลาฝนตกมาฟ้ากระนงกระนำเฮาบ้านเรือนพัง
แมน แมนครับ แมนครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
อืม
หลังฝนซาฟ้าย่อมสดใสเสมอ ถ้าเฮาผ่านจุดนั้นมาได้ชีวิตเฮาจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องอดทนอีกจักหน่อยครับขอไปเรื่อยๆ
อืม ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเจ้าพ่อเพิ่นให้แน่นอน
ครับผมไป
<laughs> น้องนางอามเนาะ
แม่นนะครับผมถูกต้อง
ไป เดี๋ยวไปขอต่อ
นี่ครับมากับเบาไส้แต่ไรอยาก
สวัสดีครับ
มันย่ำนี่เห็นตาเนาะมันย่ำมาขึ้นหายหน้าหายตาคัก ย่ำเนี่ยว่างเนาะ
สุดยอด
จะเป็นหยัง
เพิ่นอยากมานำเพิ่นอยากมา
นี่แหละที่พามา
เออ
มาเบิ่ง
เอาโชคนี่
เออ
บ่าวใจเพิ่นตั้งใจมากครับท่านผู้ชม
แม่น
ไป
นะท่านผู้ชมนี่นะครับผม กำลังเตรียมของนะครับเตรียมธูปเตรียมอะไรเพราะว่า อ่าพุ่นมองมองสะพานเพิ่นเฮ็ดแล้วเด้ท่านผู้ชมเพิ่นทำเสร็จแล้วเนาะ พุ่นนะ พุ่นเพิ่นทำเสร็จแล้วทางนู้น นะครับ นี่คือ อ่าวัดกุดไหนะครับผมนะท่านผู้ชม ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไม่รีรอแล้วครับผมนะไปเดี๋ยวผมพาไปขอโชคขอลาภ อะไรเนี่ย
นี่หยัง
ที่ยืนทานี่
มันล่มมันล่มโอ้ย
อ๋อมันลม อ๋อ
กระโอบเล็กน้อย
อืมไอ้เฮาก็ตกใจเหมือนนะครับ อืมอ๋อจุดเลขทูบอ่ะ
แมน
โอเคท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาไหว้ครับผม
มันลมมัน
ไปโคราชหนาวเลยบ่ได้หอนเงินค่าเก็บ
ครับผม อืม มาครับ เอ้ยเรื่องยกไหไม่น่าที่ยกนักนะเรื่องไหไหนี่ อืม สวัสดีครับผมสวัสดีครับทั้งสองช่องเลยนะครับผมเนาะทั้งหนุ่มอาร์มคนเดิมและอาร์มพลชาแนลนะครับ อ่าบ่าวชัยตะไลยักษ์นะครับผมเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า นะครับ เราก็มาแบบในรูปแบบแดดเปี้ยงเปี้ยงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
แม่นครับท่านผู้ชม
ก็วันนี้ก็ฮ้อนเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมาขอโชคขอลาภด้วยการจุดเลขธูปและเขย่าเซียมซีและจับเลขปิงปอง
บ่ฮ้อนปานใด
ล้วงไข่ นะครับ
อืม
บ่ฮ้อนแต่ว่าเหงื่อแตกเลยนะกวนเลย
แม่นอยู่
อืม นะครับผม โอ้ย
จะหายล่มมาละเดี๋ยวนี้ปัญญาพงษ์คือว่าอะไรนี้เนาะ
จุดบ่ค่อยติดปานใดดอกเบาใช่เพราะว่าลม
แมน
ลมอยู่นี่มันเป็นดอนแมวโอ้เป็นตามาอยู่
อ่ะหนักกว่าเนาะ
โอ้เย็นดีครับ
ถ้าท่านไหนมีลูกมีหลานอยากบวชเป็นพระมาขออนุญาตเพิ่นบวชอยู่นี่เด้อมีสมาธิในการสวดมนต์สวดมนต์เนาะ
เนี่ยเย็นดิเนี่ยกวน
อากาศเย็นดีครับ แล้วก็ข้างๆนี่ก็เป็นหนองเฮ็ดให้เฮาใจสงบดี
เย็นเย็นอะมักมัก
อืม
มักผมผมชอบบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชม
มีสมาธิในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
ก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณมาก
คือคือคือเมื่อกี้เนี่ยก่อนจะถ่ายทำคลิปเนาะผมก็ไปนอนอยู่นู่น เย็นดีอยากสิรับเลย
ได้งีบหนึ่ง
เออ
พอใจไหมพี่
อยากสิรับ ใช่ละไอ้ไฟชง
โอ้ดับแล้ว
อืม
จังไดก็อย่าถือโทษโกรธเคืองกันเด้อท่านผู้ชมอย่าว่ากันเด้อกะพยายามมาขออยู่ครับกะ เจ้าพ่อเพิ่นบ่ทันให้บ่คือจังได
งวดนี้แหละครับ
ผมล่ะกับน้องอาร์มนี่ก็มาขอนี่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคเด้อครับ เพราะว่าแนมไปทางใดก็มันคือเมื่อยคือล้าแท้เที่ยแนมเบิ่งชีวิตเจ้าของเนี่ย
บ่ติดเทียนบ่ติด
มาคือเกิดมาลำบากแท้ยามใดสิหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนาะนางอามเนาะ
ครับผม แม่นครับ
ที่สิหลุดได้ก็คืออยาก โอ้อยากให้ท่านผู้ชมนี่มีโชคถูกรางวัลที่หนึ่งหมดละเอาจักสิบสองล้านหมดละเนาะอย่างต่ำหมดเนาะ
ครับ ให้เพิ่นได้หลายๆล้านโลดคือ
อืมให้ได้หลายๆเราท่านผู้ชม
คือได้หมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัยหมดหมดหนี้หมดสินกันคักๆในเถาะให้มันลดลดพ้นคักๆโลด
แม่น มันเมื่อยมันล้าแม่ท่านผู้ชมหมดกำลังใจหลายๆอย่าง
แม่น แต่เฮาก็บ่ติดบ่ติด เออ
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
นักวนท้องแท้ได้จุดลงไหมแล้วท่านผู้ชม
อืมเดี๋ยวเด้อ ไปบังจุดธูปก่อน
เอาได้ดี
มาพี่มาพี่
นี่นะเขาให้ เออ
เนี่ยนั่นเห็นบ่หน้ากระโดนอยู่หันหลายรอบแล้ว
โอ้ยมึงนี่กระโดดหลายเทียเลยท่านผู้ชม
ขนาดเตี้ยได้นี่
อืม
น้องอาร์มไม่เนี่ย
อ่ะไปไหมไปเบิ้งไห
ท่านผู้ชม เดี๋ยว พากันนั่งก็โจ ไปนั่งก็จอกันเด้อ นั่งก่อนมันดูไปดีเด้มันลมแห้ง ลมแรงดีนะบ่มีแตนน้ำ
นี่นี่นี่เอามือหนึ่งเขานี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดได้ เอามือหนึ่งเขาไห
เอา
เมื่อหนึ่งเขาให้
คือสิได้อยู่ครับ
มือล้วงเข้าไห
โอ้ลมแห้งอีเดีย
เอาเอาไม้กันนะเบิ้งกันนะ
เดี๋ยวได้หาหมองกันท่านผู้ชม
ผมจิหมดแล้วเด้
<laughs> ไหวก่อนเลยบอกคนเลย
นั่นเป็นไห้เหรอ
เออไหวก่อนเลย แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ก็นี่แหละมาในในแบบอากาศมันร้อนท่านผู้ชมเข้ามากลางเวนก็อีกแบบนึงแต่ว่าที่เนี่ยเย็นดีเด้เย็นเย็นไม่ใช่เนาะเย็นดี
เย็นจนเหงื่อแตก
อืม กะหูยุเย็นเงื้อแต่เขาก็มีร่มนะ
อ๋อ
น้องอาร์มมาจุดเร็ว
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วป่ะแป๊บหนึ่งเด้อขอจุดธูปสักกันมูเจ้า บอกใช่บอกเลยเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมพูดกับบ่าวชัยก่อนนะครับ
ครับ <laughs>
ใช่บอกเลยใช่
จุดเด็ก
ใช่บอกเร็วบอกเร็ว
อย่ายิ้ม ซองมึงมันเป็นจุดจุดทูบหรือไปจอกกันอยู่หันยิน
ไม่บอกกับ เอฟ ซี แล้ว
โอ้เอาอยู่
บอกกับ เอฟ ซี ครับหนึ่งเอาเร็วบอกเร็ว
บ่
เร็วบอกเลย
<laughs>
ใจ
เฮ้ย
พูดกับ เอฟ ซี ดี แนะนำตัวหน่อย เร็ว
จักน้อยข่อยกับมุนลงไหตินี่
ท่านผู้ชมเอ้ยบอกกับเบาไส้เป็นไหนเนาะ
ปวดห้าเลยครับ
ฮะ เป็นไหนเบาไส้ โหด เป็นพ่ออยากเป็นเจออาย
มา แดดร้อนคือเก่า
มาท่านผู้ชม มากราบไหว้โอ้ยเด็กถูก ถ้าของงวดที่แล้วนี่
โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย
มักเป็นแบบนี้ล่ะ
เป็นหยังค่อยมาตามหลังท่านผู้ชมเอ
เบิ่งทางขางเด้อ เบิ่งทางขางเห็นบ่นี่ นี่อ่ะ
เนาะ
้ย
นี่เบิ่งทางขางนี่เห็นบ่
เออว่าเป็นหยังไปท่านผู้ชม
จุดแล้วครับ
เบิ่งทางขางดิ
อย่าพึ่ง ไป
เป็นธูปคือธูปสิแตก
เลขสองอ่ะ
แมนมาท่านผู้ชม มากราบไหว้บอกกล่าว
ครับ
เจ้าพ่อกุดไหไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ เจ้าพ่อกุดไหเด้อเจ้าพ่อเด้อผู้ขาหนุ่มอาร์มคนเดิมทางช่องพ้นชาแนลกับเบาไส้เพิ่งหันเด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อเจ้าพ่อ นี่จุดเลขถูกต้นหานี่ถ้ามาจุดงวดที่แล้วนี่ปังค่ะก็ได้ปอเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อืม
เอาบ่แน่หรอก
งวดนี้ถ้าพออยากให้อีกหรือจะพออยากให้อีกตัวใดหรือออกมาทางเลขถูกหรือเลขเซียมซี่เลขขยเซียมซี่นี่ เด้อจะพอเด้อมองได้มองนึงก็ได้ให้เพิ่นได้มดนี่มดสินขอจังๆเด้องวดนี่ เอาจังๆเลย สามตัวตรงๆโลด ให้เพิ่นได้ไปหานี่ช่วงนี้กำลังบูรณาวัดอยู่นี่กำลังดีสร้างหันสานี้นี่
เนี่ยหลายอย่างเลย
ให้เพิ่นได้เอาเงินมาสมทบวัดหลายๆ ให้โชคเพิ่นที่หลับโปสามตัวตรงงวดนี้นะโปเด้อ นั่นนะเพื่อน
เนาะ แม่นขอคักๆโลดเด้อเจ้าพ่อเอ้ยจังใดก็
ครับ
สองสามงวดที่ผ่านมายังเข้าบ่ตรงปานใดงวดนี้ก็
แมน
ให้เจ้าพ่อให้ตรงๆโลดว่านี่เอฟซี
ครับ
เพิ่นสิได้ แนมเบิ่งแล้ว สิได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นสิได้มีโชคมีลาภได้มีเงินมีทองกัน
ครับผม ครับ
ได้หลายโลด
ครับผม
เอารางวัลใหญ่สิบสองล้านแล้วเนาะ
แมน
เด้อเจ้าพ่อเด้อ
จ้า ตรงๆเด้อให้เพิ่นปังๆโหลดงวดเนี่ย
เออ ขออีหลีเด้
ให้เพิ่นเอาไข่เห็นคักให้เพิ่นได้สามตัวตรงๆเลยหรือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไปโหลดเพราะว่าช่วงนี้
อ คักๆโลด
มองนี่เขากำลังบูรณาวัดกำลังหยังอยู่เด้อเจ้าพอเด้อให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกันหมดหนี้หมดสินกัน
แม่น
อ่าที่ได้
เพิ่นเป็นวัดใหม่เหรอเพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลง
แมน ให้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งโหลดให้เพิ่นได้มา
แม่น
หลายๆอย่างโหลด อ้าว
เนาะ
ซี เอ็ม ซี นะครับผมท่านผู้ชม
เอาเสียมซี่
เฮงๆรวยๆดีพอเด้อมักโตใด
จังๆโลด
มักโตใดอันใดก็หยิบออกมาโลดหยิบง่ายๆออกง่ายๆ อ่า
เอ้า ไปเนี่ยคุณ
ใช่มาแล้ว
เอาเบาใช้หยิบมาเบิ่ง
ไม้แรกครับผมท่านผู้ชม
โอ้ต้องมุ่นเข้ามาเอาครับ
มุ่นดีต้องมุ่น
ระวังหัวเด้อ
ไม้แรกครับผม
หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชม
หมายเลขสี่ครับครั้งแรกครับผมได้มาเลยเลขสี่
หมายเลขสี่ครับหมายแรก
ครับผมโอเค ไม้สองครับผม ง่ายๆเด้ออย่าพอเด้อหยิบออกมาโลด ไอ้เพิ่นปังๆเห็นเห็นโลด จะพอมาตัวไหนแบบไหน กะให้เพิ่นออกมาโลดเด้อ มาแล้ว
อ้าว
โอ้เข่าไห ท่านผู้ชมเข่าไหเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไหแบบนี้
เข้าแท้ละ
อื้อเอาล่วงเอามักล่วง
โมแมนเด้ จบพอเพิ่นบอกว่า
เอา
โจเอาในไห
กุดไห
น้องอามที่จับเลขปิงปองอยู่แมันบ่
แน่
ให้สังเกตเลขปิงปองในไหแล้วกัน
ครับ
ว่าจะได้ตัวไหนงวดเนี่ย
อ่าย่ำในจิโจกครับ
เนี่ยโอ้ย ลืม
มันหนักดิ อืม
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
สี่เกียร
สี่เจ็ด
งามเลยใช่งาม
หมายเลขเจ็ดครับสี่เจ็ด
มีสี่มีเจ็ด
จะบอกนะว่าสี่เจ็ดหนึ่งคือเก่า
ไม่
เป็นไปได้หมดเด้
แต่วันหนึ่งนี่คือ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 ผมมาขายยองหมดทีเดียวเนาะยังสี่ไหม
อ่ะเขย่ากันเห็นแล้วท่านผู้ชมเอาชัดๆเลย
ถูกบอก
นี่หลอดมันติง นั่นน่ะ
อารมณ์เลยล่ะ
มันล่มตัวคนก็มาติงเหรอ
เออ ก็เป็นอย่างเดี๋ยว
เอา
อ๋อ
อย่าง
เลขหกครับ
สี่เจ็ดหก
เลขหกครับ
ครับผม
สี่เจ็ดหก เอา เมื่อกี้ เซียมซี่นี่สักลงไปในไหเด้อเมื่อแน่เด็กเจ้าพ่อคุณไหมันอาจจะ ให้เบิ้งเลขปิงปองในไหก็ได้
อ้าว
เอา เอาเฮ็ดเรียนรุดออกมาสองอันเลยบัดนี้พุ่นพุ่นบ้าใช่พุ่น
หลุดออกมาเลยใช่พุ่นพุ่น
ฟ้าปลาอะไรจักแขน
เฮ้ยงูงูเลยหนึ่งคน
บ่ต้องล่วงเพียงเอาแค่สองลูกนี่เพียงเพิ่นให้แล้ว
เออเอา เออเอามา
เอาแค่สองลูกเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาอีกลูกนึงกันเนาะใส่ก่อน
เอา
เออให้มันได้สามตัว
เอาตามใจน้องอามแล้วกัน
ต้องหมายเลข
ตัวใดใดใด
หมายเลขตัวนี้ตกก่อนนี่
ลูกแรก หมายเลขหก
หมายเลขหกครับนี่
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หมายเลขหกครับลูกนี้กระเด็นออกมาให้กันแต่ว่าตกไปคนละทีละทางหมายเลขสองครับ
หกสองเก้าสองมา
หมายเลขสอง ได้เป็นหกสองครับ
หรือเก้าสอง
หกสองครับเอาน้องอาร์มต้องการอีกลูกหนึ่ง หกสอง ก็ต้องล่วงไหมเขย่าไหม
ฮะ
ให้ล่วงนะให้ล่วงนะ
เกิดมากกับเพิ่งหัวได้เขย่าให้ล่ะ
นั่น
น้าว
เอา
ออกมาลูกเดียวอีหลี
ลูกเดียวดี
เอาบอลใช่หยิบมา
ว้าย
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มาแปลก
เจ้านี่เขย่าแปลกเลย
ล่ำหนาเลยน้องอาร์มไม่ต้องใส่มือจกเลย
เมน
เขย่าซื้อกระเด็นออกมาแสดงว่าจบพอเพิ่นเอามือผลักออกมา
เอ้า หกสองแปด เก้าสองแปด
หมายเลขแปดครับหมายเลขแปด
หกสองแปดเก้าสองแปด
เก้าสองแปดหกสองแปด
หกสองแปดแมน อืมนั่นอีก
เป็นเป็นการขอที่
รูปแบบใหม่
แปลกพิสดารแห้งเพราะว่าน้องอาร์มแค่เขย่าลูกปิงปองกระเด็นขึ้นมามันมีอยู่บ่ครับท่านผู้ชมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ครั้ง ครั้งนี้แปลกเด้ครั้งนี้แปลกเด้ทุกเที่ยว
กระเด็นขึ้นมาได้จังไดอยู่ลึกๆอ่ะ
ทุกเที่ยว ทุกเที่ยวที่จกทีเด้ ซึ่งมันจกไม่ได้มันติดมือเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม มือมันใหญ่
มันตกมือติดมือ
มือใหญ่
อืม
อืม
หรือว่าเจ้าพ่อเพิ่นสิให้เลข หลังจากที่น้องอาร์มเขย่าเซียมซียังสักลงไปในไหเลย
อืม
แล้วเที่ยวนี้บ่ได้ล่วง
แต่ว่า สัตว์ลงไปในคือที่บ่อยในไหบ่
ก็เลขไหเลขปิงปองนี่แล้วเก้าสองแปดหกสองแปดอ่ะ
ตัวนี้บ่ เออ นึกจังไหน ตารางตกจกดิ เอาก็บ่จกอ่ะก็
คือเขย่า
ก็กระยองสิไหม เออก็แปลกเลยนั่นนี่พระเดี๋ยวนี้แปลก
อืมแปลกอยู่นะครับท่านผู้ชม
มามาดูเลขทูปกันครับ
แต่ก็ ไก่เบิ้งไว้เป็นแนวทางโอ้เลขถูกไหมท่านผู้ชม
ครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะโอเค เลขทูบเนาะหนาเสียงจริงเนาะ
ดูข้างด้วยนะ
ท่านผู้ชม
เนี่ยเยี่ยม
เลขทูบเนี่ย เห็นเป็นหกหนึ่งสามถ้าไม่หกหนึ่งสามก็หกหนึ่งแปด
อืม
อืม
มาเดี๋ยวให้มาดูครับผมไป มาครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับเลขทูบนะครับผมนะ ได้มาแล้วนะครับผมนะ กับทางบ่าวชัยตะไลยักษ์ถ้าไม่หกหนึ่งสามก็หกหนึ่งแปดแต่ถ้าดูในแนวนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆหกหนึ่งสองนะ ท่านผู้ชมจะจะดูเป็นแบบไหนไม่รู้เหมือนกันนะก่อน
แม่นบ่น้องอาม เหมือนปลายเลขหกเนาะ
เออ
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกหกหนึ่งสามหกหนึ่งแปดหรือหกเจ็ดสามหกเจ็ดแปดนี่ไหม คือมันเบิ่งได้เหมือนเด้ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดูนะครับผมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แต่ว่าเลขเลขหนึ่งนี่เบื้องลักษณะหนาๆคล้ายๆเลขเจ็ดนะ
แมน
เป็นหกเจ็ดหกหนึ่ง
แมนแมนแมน
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอ่ะไป
แมนครับผม
มีโอกาสเป็นไปได้
แมนปะที่เห็นปะ
แมนเพราะว่าเลขหนึ่งมีกันดำๆนะครับเพราะปกติเลขหนึ่งมันจะแหลมขึ้นมาแล้วก็มีเส้นน้อยๆ
โอ้ เออ อืม
อันนี้เหมือนจะปูเหมือนจะ พยายามให้เราเบิ่งเป็นเลขเจ็ดอ่ะเป็นหกหนึ่งหกเจ็ด
อืม ไปนักวันเขาเบิ้งสินี่แม่อยู่ท่านผู้ชมนะครับอ่าเดี๋ยวบ้าวไส้เดี๋ยวหัน
เนาะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกัน
บ้าวไส้ไอเดี๋ยวไอเดี๋ยวขอเบิ้งสูบกันเด้อ
ครับ
ไอ้บ้าวไส้บอกกับท่านผู้ชมก่อนอ่ะ
เอา
นี่ครับท่านผู้ชมเลขธูป
<laughs>
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม ได้เป็นหก
<laughs> บอกไส้อยากอาย
หนึ่งที่ตัวล่างน่าจะเป็นเลขหกครับท่านผู้ชม
ใช่ บอกกับท่านผู้ชมไหมเด้อ
แต่ว่าเลขหนึ่งคล้ายๆเลขเจ็ดเลยครับ
อ่าบอกท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวขอเบิ้งถูกกันเด้อ
อืม
อืม
ไม่โอเค
หกหนึ่งหกเจ็ดอ่ะน้องอาม
อืม
เพราะว่าเลขหนึ่งคล้ายๆเลขเจ็ด
อืมใช่บอกกับท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวเบิ้งดูก่อน
อ่ะ
เพิ่นเขินกล้องเพิ่นอยากอายเด้อเอ้ย
โอเคนะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะโอเค
เอ้ย
แต่ว่ากับเบิ้งไว้เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมเด้อ
สิบอกกับท่านผู้ชมไปดีวะ
เบาอยู่เบาแล้ว
อ่าบอกบอกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าทางอื่นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีเนื้อหาตัว
วางเลย
เอาเนื้อหายังว่า
กับเว่าเว่าหยังก็ได้ว่ากับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวที่เบิ้งขอเลือกเบิ้งถูกๆเขาหนึ่งอ่าบอกเด้อหนึ่งสองสามแต่ก็พอบริถูกกันให้แต่ใช่
โอเค
เออเอา
ว่าเราชมชม
<laughs>
เอาใช่เอาใช่ว่าว่าว่า หันกล้องให้เพิ่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมหนุ่มกรรชัยครับ
เออเอา ซ้ำเนี่ย
ทำนี่แหละ
ไม่
โอ้โห
โอ้ย
มีการตีตีชิงกันมาจับมันมา
โอ้ยเจอประจำได้ท่านผู้ชมมังนี่ไหม
คือประจำเลย
เจอประจำได้เลยมังนี่นี่ อืม
โอ้
เออเอากับพี่ทำนี่แล้วนะกัน
กำลังเมื่อยๆเศร้าเมื่อยเลย
<laughs>
เอามีแค่นี้ท่านผู้ชมเนาะ
นะก่อนเดี๋ยว
น้องอามเนาะ
หันกล้องไปหาหาเบาใช่ก่อน แล้วก็ซุ่มเฮาซุ่มเฮากับหันซุ่มเฮากับหันหน้าเบิ่งเลขทูปให้เบาใช่เพิ่นบอกกับท่านผู้ชมกันเด้อ
ว่างไหนบ่ใช่ ไม่
เอาเบาใช่บอกท่านผู้ชมกัน
สิบ่เพิ่นมาขายซะแต่เบาใช่อะ
ยังมาเนี่ยสิขายยังผมนี่
เอาเว้าเว้าแม่ว่าทำไมให้เว้าท่านผู้ชมแม่
สิเว้าหยังเรา
เอาเว้าเว้าเอา
บ่มีแนวเว้าเนาะบ่ใช่เนาะ
บ่มีแนวเว้าครับ ขอให้โชคดีมี
เอา
มี
ขอขอให้โชคดีมีความสุขทุกคน
โอ
อืม้
ถือว่าเป็นคำอวยพรครอบจักรวาลนะเนี่ย้
โอ
เบาใช่อวยพรให้ครอบจักรวาลครับท่านผู้ชม
สุดยอดสุดยอด ไปท่านผู้ชม
ไป
โอเคครับผม
โอเคครับผม
อ่า นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะครับกับศาลเจ้าพ่อกูดไหนะครับผมเนาะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ได้มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมได้แล้วนะครับผมนะโอเคครับมีอยู่แค่นี้นะครับผมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าคลิปหน้าจะไปที่ไหนแห่งไหนอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปของทางพวกเราที่เราลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับกับทางช่องพลชาแนลแล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะก็จะฝากไว้ท่านผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ
ครับ
โอเคครับก็
อืม
ก็ได้ประมาณนี้ละก็ขอให้ทุกท่านท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ
หลังจากผมจะทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ดูก่อนว่าไม่รู้จะไปตรงไหนต่อนะครับผมนะก็คิดๆดูก่อน
ก็ แม่
อืม
ขอบคุณในหลายๆเด้อท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจทั้งสองช่องและ
แมน ครับผม ครับ
เบาใช่บ่ฮู้จะตอบแทนจังไดท่านผู้ชมนอกจาก เอ่อมาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นการตอบแทน
ครับผม ครับผม
อีกอย่างหนึ่งเนาะที่สามารถเฮ็ดได้กับ ให้ท่านผู้ชมได้ เบิ่งกัน
โอ้ยอยากอายเลยคุย
ว่าวกไปวนมาอยู่ท่านผู้ชม
โอ้ยอยาก แต่ผู้ชมเอ้ยข่อยอยากอายเด้
ยังไงอ่ะ
เห็นทางช่องเพิ่นเพิ่นเว้านี่ท่านผู้ชมลองย้อนไปตั้งแต่เพิ่นเปิดช่องใหม่ๆเด้อ
ครับ
หนักว่าแล้ววะ น่า <laughs> เสียบอกยังล่ะ <laughs> โอ้ยน่าน่าบ่อยากกล้าเว้าเมีย หนักว่าบอกยังหนักว่าบอกบ่จะบ่นะโอ้ยอยากอายเด้ว่ากล้าไว้
เอาก็ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเนาะ
<laughs>
มันต้องมีครั้งแรกครั้งต่อไปมันก็สบายแล้วท่านผู้ชมเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้นี่ผมกลายเป็นผมอายเด้ เจอทองทองพ้นมานี่โอ้โหเขาหานี่ผมสลบเลยผมต้องอยู่ข้างทางเลยอ่ะ
มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นละมั้ง
<laughs> เออบางทีเนี่ยผมก็ตลกทางช่องพลเหมือนกันเด้ทั้งเพิ่นว่าเด้เวลาผมโทรหานะ
ครับ
ตืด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  นักว่านไม่ยัง <laughs> ว่ายังได้ <laughs> ไปยังไง
ว่าเป็นตามหมดหวังในชีวิตนะท่านผู้ชมเนาะเป็นตาบ่เหลือหยังอีหลีเลยฟังเสียงบอก
เพื่อนจะบอกงี้ดิ
ครับ
ไปยังไง
ลบแดดจังหน่อยก่อนฮ้อนฮ้อน
เออตามหลักเพื่อนจะบอกงี้นะเออทุกทีเราจะว่าพ่อพ่อไปยังพ่อเออดีดีดูดิกะ นักวันไปยังไง
เออ ทั้งเมื่อยน้ำเจ้าของทั้งเมื่อยทั้งเป็น
อืม
จังไดดอกเป็นคิดนำท่านผู้ชมแม่อยากให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขหลายๆอยากให้มีโชคมีลาภ
อ่ะ อืม อืม ครับผม
กับการเสี่ยงโชคแต่ละงวดละงวดไปนี่บ่อยากให้ผิดหวังแม้กระทั่งงวดเดียวครับท่านผู้ชม
ครับผม ไม่ขอ เออมันดังแห้งอยู่
บ่อยากให้ผิดหวังจากคนเลยที่มาขอให้จังใดก็แต่ละงวดแต่ละงวดนี่ก็อยากให้ท่านผู้ชม
แมน อ่ะ
ได้รับโชคไป
อืม
ก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็ เป็นของธรรมดาท่านผู้ชมเนาะอดทนอีกจักหน่อย
อืม ครับผม
อีกบ่โดนกับบ่แน่หรอกท่านผู้ชมท่านใดท่านหนึ่งอาจจะถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
กลับเป็นไปได้ครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับผมนะครับ ก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วกันนะครับผมนะ
ครับ
โอเคครับ เอาแค่นี้นะครับผมนะ ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าจะไปสถานที่แห่งไหน หรือศาลแห่งไหนตรงใหม่ๆ เดี๋ยวคอยติดตามไปเลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมนะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับ
โชคดีทุกๆท่านเด้อครับผม
เฮงเฮงรวยๆตามเช่นเคยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผ
ครับผม
ม ไปยังไง
ยังจะมีแถมอยู่